มัชฌิมาปฏิปทา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแนะนำว่า ให้รู้จัก ทางสายกลาง ความพอดี ไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปครับ มันจะทำให้ ชีวิตอยู่ได้บนฐานความจริงแล้วก็ แก้ปัญหาได้ในทางที่ควร เหมาะสม แล้วก็ยั่งยืน คำว่ายั่งยืนนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ภาษาหมอก็มีบอกว่า ถ้าฉีดยาแรงเกินไปคนไข้จะตาย นี่เป็นธรรมชาติเลยเพราะว่าร่างกายมนุษย์มันไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่รถ ไม่ใช่สารเคมี ที่จะ อัดอะไรแรงๆเข้าไป แล้วจะพลิกเปลี่ยนสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งมีชีวิตทุกชนิด 100% แหละ ถ้าพลิกแบบปรับสถานการณ์เลยทันที มันมักจะตายก่อน แม้แต่ปลาเนี่ยปลานอกน้ำ ถ้าลองเปลี่ยนน้ำดูแล้วเติมน้ำใหม่เต็มบ่อเลยปลาตายยกบ่อเลย นะครับมันปรับอุณหภูมิไม่ทัน สังคมมนุษย์ก็เหมือนกัน สังคมของมนุษย์ก็ การเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฝ่ามือชั่วข้ามคืน ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะ มีแต่ทำลายตัวเอง มีแต่เป็นภัยกับตัวเองครับพี่น้อง กระบวนการเขมรแดง ผู้นำของเขมรแดงนี่จบปริญญาเอกจากฝรั่งเศสมาใหม่ๆเลยนะครับ เฮงสำรินพลพจน์ เขียวสัมพันธ์เนี่ยมีแต่พวกเก่งๆนะฮะ กลับมาก็ อยากเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว เห็นไหมครับ ผลักดันชนชั้นกลางปัญญาชนต่างๆคนมีฐานะออกนอกเมืองเข้าสู่ค่ายแรงงาน จะสร้างคอมมูน เชื่อมโยงจาก ลัทธิคอมมิวนิสต์จากจีน จึงเกิดเหตุการณ์ตรูเรงขึ้น มีคนตายเป็นล้านเลยนั่นคือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยนี่คืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ เพราะคิดอะไรเพราะคิดว่าทฤษฎีที่เรียนมามันดีมันแม่นโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยก็ฉีดยาแรงเข้าสู่สังคมเลย ถ้าดีจริงกัมพูชาคงเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วล่ะแต่ตอนนี้ก็ยัง ลำบากอยู่ หรืออย่างเหตุการณ์ปฏิวัติวัฒนธรรมที่ เหมาเจ๋อตุง ดำเนินการในช่วงท้ายๆของการอยู่ในอำนาจของเหมาเจ๋อตุงเห็นไหม ลัทธิเยาวชนถือสมุดสีแดง ใครแตกต่างฆ่าทิ้งหมดคนจีนตายเยอะกว่าตอนปฏิวัติคอมมิวนิสต์อีก เหตุการณ์ปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ย ประชาชนอดอยากล้มตายมากกว่าตอนทำสงครามโลกครั้งที่สองกับญี่ปุ่นนะครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ปลามันน็อกน้ำช็อกตายเลย การเปลี่ยนแปลงด้วยก้าวกระโดดใช้อำนาจบังคับปุ๊บ มีแต่ความเสียหายมีแต่ความเสื่อมครับ เสื่อมอย่างรุนแรงด้วย การพัฒนาประเทศก็เหมือนกัน ผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผู้ที่ผ่านโลกผู้หลักผู้ใหญ่ ก็น่าจะตรองรู้ ว่าอะไรก็ตามเถิดชีวิตของมนุษย์เนี่ย ถ้ามีการพลิกฝ่ามือช็อกทันทีโดยไม่ได้ดูพื้นฐานวัฒนธรรมสังคมนิสัยใจคอของผู้คนเลย พลิกขึ้นมามีแต่เสียหายครับ ร้ายแรงด้วย หลายประเด็นทางการเมืองหลายประเด็นที่ ต่อสู้กันอยู่นี่เป็นเรื่องที่ช็อกความรู้สึกเป็นเรื่องที่ รุนแรงต่อการเปลี่ยนแปลง ผมก็คงเป็น หมากเบี้ยคนหนึ่งในสังคมก็เหมือนพี่น้องคนอื่นๆประชาชนคนหนึ่ง แต่ผมขอเรียนไว้เพื่อบันทึกเป็นหลักฐาน ในประวัติศาสตร์จะบันทึกไว้ในโซเชียลมีเดีย ว่า ผมไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรง ไม่ให้โอกาสตั้งตัวไม่ให้โอกาสปรับตัวไม่ค่อยปรับสภาพค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับธรรมชาตินิสัยใจคอวัฒนธรรมของผู้คน การเปลี่ยนลงอย่างรุนแรง พลิกแผ่นดิน นำแต่ความพินาศนำแต่ความเสียหายให้บ้านเมืองผมขอทำนายไว้ผมขอบันทึกไว้เป็นหลักฐานกับตัวผมเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะร้ายไปทั้งหมดหรอกพี่น้อง ประเทศนี้ยังมีพระสยามเทวาธิราชมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ซึ่งไม่เชื่อก็อาจจะเชื่อ เพราะว่าหลายครั้งหลายหนประเทศนี้ก็ผ่านวิกฤตผ่านพยันตรายมาได้อย่างไม่น่าเชื่อว่าจะรอด ตั้งแต่เหตุการณ์ล่าอาณานิคมตั้งแต่เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เราก็รอดมาได้แล้วเคยเกือบถูกเวียดนามยึดประเทศแล้วด้วยซ้ำ ก็ยังแคล้วคลาดมาได้อีก ผมคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมืองนี้ มีจริงครับพี่น้อง ผมจึงขอทำนายเพิ่มอีกข้อหนึ่ง ผมขอทำนายว่า ใครก็ตาม ถ้าคิดจะเป็นศัตรูกับสังคมสุดท้ายน่ะจะล่มจมเอง สุภาษิตไทย เป็นศัตรูกับสังคมคุณจะล่มจมเอง คือหมายความว่าถ้าคิดจะประกอบกิจการงานใดก็ตามจะประกอบ ภารกิจสร้างโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตาม เราต้องการเพื่อนให้มากที่สุดและเราต้องการศัตรูให้น้อยที่สุดครับถึงจะทำสำเร็จได้ มีเพื่อนล้านคนนี่น้อยไปมีศัตรูคนเดียวนะพอเกินพอ แต่ถ้าคณะใดพรรคใด สร้างกิจการอะไรก็ตาม อาจจะมีคนรักคุณอยู่ 30% แต่อาจจะมีอีก 30% ที่เกลียดคุณ แล้วอีก 40% ที่วางเฉย หรืออาจจะมีคนรักคุณครึ่งหนึ่งและคนเกลียดอีกครึ่งหนึ่งเลย ผมขอทำนายว่า ผลสุดท้ายคนที่สร้างศัตรูไว้นั่นแหละจะไม่สำเร็จ จะล่มจมเอง ถ้าเป็นศัตรูกับสังคมจะล่มจมเอง มีศัตรูคนเดียวมากเกินพอแล้ว แต่ทำไมมากมายมหาศาลเนี่ย ผลสุดท้ายน่ะฝ่ายตัวเองนั่นแหละ จะเหนื่อยจะล้า จะหมดเรี่ยวหมดแรง หมดทรัพยากร ผลสุดท้ายก็จะชิบหายไปเอง ไม่ขอก้าวล่วงไม่ขอพาดพิงชื่อใคร แต่ผมขอทำนายไว้2ข้อ ข้อแรก เปลี่ยนน้ำทันทีปลาตายแน่ ข้อ2 ใครก็ตามที่คิดจะเป็นศัตรูกับสังคม สุดท้ายนะ ผู้นั้นจะล่มจมเองครับ